สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในมุ้งกันแล้วนะครับผมเลกาวันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ไปขึ้นป่าวันนี้ผมได้ไปส่งเมียตอนเช้าเลยนะครับผมก็กะว่ามาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังก็วันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาเล่าประวัติเขียวหมูตันนะครับสรรพคุณของมันเขียวหมูตันก็คือเป็นของขลังนะครับยิงไม่เข้าปลอดภัยจากของลี้ลับแล้วก็ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขียวหมูตันมีวันปลองด้วยนะครับเพื่อนๆวันที่ว่าเราได้เขียวหมูตันมาวันนั้นนะคือวันที่หมูตายนะใช่ไหมครับคือวันปลองของเขียวหมูตันนะครับเราต้องระวังให้ดีเราต้องรู้นะครับวันนั้นเราจะเจ็บด้วยเพื่อเพื่ออาจจะถึงชีวิตเสียชีวิตได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าตายก็เดี๋ยวผมจะเล่าเลยก็มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับอยู่ทางภาคเหนือหมู่บ้านนั้นนะครับเขาได้ทำไร่ทำนาปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับก็ได้มีหมูครับลงมากินข้าวก็หมูป่านะครับลงมากินข้าวก็หมดเลยเขาก็ไม่มีข้าวที่จะกินปีหน้าแล้วนะครับก็มีนายพรานชื่อว่าพรานมังกับพรานเขี้ยวนะครับผมก็อาสาว่าจะไปตามลาหมูก็ได้คัดอ่างนะครับที่ถ่ายสวนเลยถ่ายไร่เลยนะครับผมของหมู่บ้านที่ครบลูกข้าวนะครับก็ได้คัดอ่างก็คัดเขาจะนับเป็นลูกนะครับอ่างรู้สึกว่าให้ลงขีนะครับผมอ่างคัดให้ลงขีที่ผมรู้มานะห้างคัดให้ลงขีไม่จำเป็นต้องบังคับห้าอันสามอันเลยไปนี่คัดไอ้ลงขีให้เย้ยก็ไม่ผือนะครับแต่เราอย่าไปลบลู่อย่าไปตักท่อเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมแต่ผมรู้มานะแต่ว่าก่อนก็คัดนะครับก็ใช้ผ้าเข้ามานะครับพกเชือกแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วก็เชือกไอ้ผ้าเข้ามาไปตกตรงไหนก็คัดตรงนั้นแหละเขาก็ได้คัดห่างคัดสองคนเพื่อนนายพลานนะครับพลานเคี้ยวกับพลานมังก็ได้คัดห่างก็คัดพอเสร็จนะครับก็ได้กลับบ้านนะครับข้าวกินเรื่อยแล้วก็มาแล้วทีนี้ก็ก็มาเขาก็พามานะครับก็พาปืนมาพลานมังนะครับพาปืนมาส่องบอกก็พลานเคี้ยวนะครับพาปืนมาบอกเดียวพลานเคี้ยวพาลูกซองมาครับพามังพาปืนเก็บก็ลูกซองบอกนะก็เกได้หนังดมดังซองหมูเทือนนั่นแหละจนว่าดึกแล้วนะครับก็ได้ยินเสียงหมูข้าวมาทีเกรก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 ข้าวมาเขเรื่อยเขเรื่อยนะครับผมคืนนั้นมันเป็นคืนเดือนเจงนะครับผมซึ่งเขาก็เห็นแต่ไกลระยะที่เขาเว้นก็ประมาณสามสิบเมตรนะครับก็เขาเว้นแต่ไกลเป็นหมูตัวใหญ่นะครับหมูตัวนั้นไม่พลัดแต่ลอยลูนะครับเพื่อนๆตึงเคี้ยวยาวนะครับนี้ ตึงก็เร็วพลานมังครับเขาจะยิงพลานมังทำเท้ามือก้าวไกลพอดีนะครับจะยิงพรานเขี้ยวเอามือปัดลุกไปนี้นะครับให้เอาปากบอกลงถึงปานปานเขี้ยวมันเล่งว่าเพิ่งยิงก่อนให้มันข้ามมาเขวันนี้ตะคิดพอข้าวไกลนะครับเพื่อนๆระยะยี่สิบเมตรพรานมังก็ยกปืนขึ้นมาตับบานะครับแล้วก็เหนี่ยวไกทันทีนะครับยิงกับลูกโซ่ก่อนกับตอนเล็กพอยิงเป๊ก อุ้ย ลูกโซ่ดานไหมวะห่างทักทีก่อนแล้วเป๊ก ก็ไม่ถูกที่นี่เกี่ยวว่าไอ้เร้ยปืนได้ยิงไม่ถูกปืนแบบปืนเสียไม้ได้แบบนี้ได้ส้มปืนมั่งไม้ได้เล่มั่งไม้ไข่แมวดีมั่งไม้ได้แบบนี้ผ่านเขี้ยวเสียอารมณ์เลยนะครับผ่านเขี้ยวก็ชักปืนของเขาเลยนะครับยิงเองเลยเป๊ก เป๊กเป๊กสามทีสี่ทีซัดอยู่นั้นนะครับจนไทยเป็นหลุมลึกเลยไม่ถูกโอ้หันหน้าเลยหน้ามึงหน้ากูกันมั่นแล้วนะครับหมูตัวนี้ต้องมีก้องนะครับคือเล่นง่ายพานมังก็ไม่รอช้านะครับหยิบปืนแก๊ปขึ้นมานะครับแล้วก็บรรจุกระสุนไว้แล้วนะครับผมในโบนั้นแกก็ห่างไกลนะครับลิงตรงหน้าผ้าพอดีหมูมันนั้นมาพอดีนะแกก็ยิงแป๊กไม่ถูกแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าพรานมังนั้นไม่รู้ทำปลือเลยแต่ปานเคี้ยวมันเงียบเลยคือว่าทำได้ไม่ได้พรานมังนั้นตาโลนึกยากได้ทีนี้ แกก็หยิบปืนใส่ไม้นะครับแล้วก็แกนกาดนะครับ กาดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรเจ้าที่เจ้าทางเอ่อเกี่ยวกับพระแม่ธรณีอะไรคือจนนุนบันดาลให้สิ่งที่ลูกหลานยิงนะครับให้หมดฤทธิ์นะครับผมแกก็ใส่ดินปืนใส่ลูกแล้วก็แกก็เล็งทีนี้นะคือมูมันจะวิ่งแล้วนะครับหันกาง่าย แกก็ยิงก้าตรงนี้นะครับปัง โรงเตือนเม็ดนะครับแล้วก็วิ่งนะครับไม่อยู่ ไม่อยู่เลยทีนี้ไม่อยู่วิ่ง ผ่านมังอันนี้วิ่งไปไกลๆเนาะถึงผ่านมังอันทุ่มพื้นเลยทีนี้ถกมีดนะครับมีดของแกมีอยู่เล่มเป็นมีดหม้อนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นมีดหม้อยาวประมาณเนี้ยแกตกมีดเลยถึงกับผ่านเกี้ยวนะมาอย่าลงไปถึงผ่านมังว่ามึงหยิบร้อยไปปลือนี่ของดีมาถึงทีแล้วผ่านเกี้ยวห้ามก็ไม่กว้างเลยผ่านมังลงจากห้างเลยไปเลยนะครับผ่านเกี้ยวอยู่บนห้างนะตามม้วนเลยเขาไปตามเข้าไปไกลนะครับเข้าเดินไปช่องสามชั่วโมงนะตามม้วนเป็นรอยเลือดนะครับรอยจากเลือดเล็กๆย่อยก็เรื่อยย่อยก็เรื่อยถึงผ่านมังนั้นดีใจแล้วว่าเดี๋ยวม้วนต้องไปลมตายข้างหน้านี่พอไปถึงกับมู่ยืนอยู่นะครับมู่ยืนอยู่กลางโขดหินอย่าม้วนสู้ทีนี้นะครับม้วนพอเห็นผ่านมังได้ก็วิ่งเข้าห้าเลยนะครับบังเอิญนะครับผ่านเกี้ยวตามตามมาทันพอดีนะครับเลยพลักผ่านมังออกไปมู่ตัวนั้นก็คบไม่ถูกนะครับทีนี้ก็มู่ตัวนั้นโจมเข้ามาพลานเกี้ยวนะครับกัดจนว่าเลือดเต็มเม็ดเหลือเสียงพลานเกี้ยวโรงโอยอ้วนคือว่าน่าสงสารอากาศพลานมังก็ทีนี้พอลมใช่ไหมตอนที่ว่าคลุกมันตอนที่ว่าพลานเกี้ยวโดดคลุกให้พลานมังลบมันพลานมังลมถึงมีดดินมีดหม้อดินไปพลานมังก็ไม่รู้ทำเพื่อนเพื่อนทุกมู่คบนะพลานเกี้ยวทุกมู่คบก็คลานคลานไปเอามีดนั่นนี่พลานมังนะครับหยิบหยิบมีดหม้อนะสัตว์พอสัตว์กับมีดหม้อมั่วนะก็ตกใจอึ้งอยู่พักนะครับกับมีดหม้อมันพลานมังวิ่งเข้าใส่เลยนะครับขวัดกับมู่นั่นแหละแต่มู่มันก็ก็ผ่านมังนี่คือเค้นเกือบคาดเลยนะครับพอขวัดกับมู่มาถึงบิดมันอยู่ตามเสียวันเลยก็คว้ามีดติดนะครับแทงแทงจนว่าสิ้นฤทธิ์นี่คือแทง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 รั่วรั่วเลยดันแล้วก็ดีตายเนี่ยผ่านมังนั้นตอนนั้นคิดแล้วว่าตายแกก็ว่าเออในในก็ตายแล้วแทงมู่ในตายกันก็แทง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 ย่นแบบนี้เลยนะย่นมู่มันตายตายก็ตามทีเด้ดูขาหัวใจแกก็นึกดีใจได้ได้คือมู่ตายแล้วได้เขี้ยวหมูตันพออันไปเลยเปือนนะครับนอนเป็นศพอยู่แล้วนะครับเลือดกองตายในดูขาดพลานมังก็โรงเลยนะครับตอนเด็กดีใจที่ลั่งโรงเลยนะครับไม่อยากเอาเขี้ยวหมูตันนั้นแต่จำเป็นต้องเอาเพราะว่าเพื่อนรักได้จะแล้วก็เลยเอาไปได้สองเขี้ยว นะครับก็เอาไปเบ้ง่ายลูกพลานเขี้ยวนะครับอันหนึ่งแล้วก็เก็บไปอันหนึ่งพลานมังพลานมังก็แค้นคาดนะครับผมแค้นโอยนะไม่ไม่คาดที่แกก็คือ ใจเด็ดนะคุณใจเด็ดนะครับแกก็เห็นแล้วถ้าไม่โกนคือไม่สามารถต่อได้แกก็เอามีดมีดหม้อในตัดแขนตุ่มแขนกลางเดียวนะครับได้เขี้ยวหมูตันมาสองอันคือแบ่งให้ลูกปั่นเขี้ยวอันนึง นั่นแหละประวัติของเขี้ยวหมูตันที่ผมรู้มานะ ถึงเดี๋ยวจุดพีคของผมก็คืออะไรเพื่อนๆว่าผมเคยมีหนึ่งอันเขี้ยวหมูตันจริงๆนี่ผมเล่งไม่เท็ดเลยถ้าผมเท็ดก็ให้ผมจิบไม้ไปเลยนะครับแต่ตอนปัจจุบันนี้นะหายแต่เหลียวเขี้ยวหมูตันผมเพื่อนๆว่าหายไปเพราะผมปฏิบัติตัวเองไม่ได้นะครับเมื่อก่อนเล็กผมอายุสิบสองปีนะครับผมออกจากโรงเรียนนะเพื่อนๆนะผมหลายครั้งเลยประวัติก่อนที่ผมออกจากโรงเรียนนะผมอยู่จังหวัดชุมพรนะครับพอผมแม่ผมตัดยางจางอยู่ซาปลีก็ผมไปโรงเรียนโรงเรียนซาปลีนะครับทางไอ้ที่ทางข้ามรถไฟอันนี้ผมก็เรียนโรงเรียนนั้นแหละซาปลีถึงผมตอนนั้นผมอยู่ปห้านะครับทราบว่าอยู่ปห้าผมมันไปโรงเรียนผมชอบปากกัดเป็นคนที่ชอบปากกัดสุดๆนะครับในหน้าในเรื่อยผมไปเจอไหมซาปลีมีหน้าด้วยนะครับในหน้าในพลุผมไปเจอมาเจอมาถึงก็ขวดผมไปเก็บข้างทางรถไฟอันนี้ขวดเต็มไหมผมใช้เป็นรอยขวดนะครับเป็นขวดพลาสติกนะแต่บังเอิญเพื่อนผมมันชอบปลากัดนั่นแต่มันมันคือมันหน้าไม่เป็นถึงมันหลักเคี้ยวหมูโผมันมาเคี้ยวหมูตันโผมันได้มาคือเพื่อนๆที่ผมรู้มานะเคี้ยวหมูตันนั้นนะ ที่เพื่อนผมเอามาเล็กกับปลากัดนะนะครับประวัติไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับคือพอเขาไปเจอในป่านะพอพอเขาเป็นนายพรานชอบหลาหมูกระทิงพวกไรไปเนี่ยแต่เขาไปหลาจากตรงไหนผมก็ไม่รู้นะหนึ่งสี่เก้าหนึ่งตรงไหนผมก็ไม่รู้นะเขาก็จะไปทีนึงเป็นสิบวันนะเขาจะไปรถยนต์เขาไปเจอนะครับเจอเคี้ยวหมูไม่ใช่เจอว่าพลัดเจอติดอยู่กับต้นไม้นะครับแทงติดต้นไม้เลยแล้วตึงยาวนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ที่ผมได้มานะเจอมาอันตึงการรอยปลายเขี้ยวอ่ะจะมีรอยแว่งนิดเดียวรอยคือเขี้ยวมันชำรุดนะตอนที่ปักกับต้นไม้ถึงผมได้มานะเพื่อนๆผมก็เก็บไว้อย่างดีตอนนั้นนะผมมันบามัดบาทุกอย่างป่ากัดไก่ชนปลานะผมกองกลางผมเล่นมัดเลย <laughs> ก็เลียวก็ขนาดว่านักมวยกองแกมีเขี้ยวหมูตันนะนักมวยชื่อเต้ยนะครับอยู่ซาปีอ่ะแกเอามาเล็กกับเขี้ยวหมูตันของผมผมไม่เล็กนะครับแกมีเหมือนกันอันของแกเขี้ยวยาวว่าของผมมันตันนะครับเขี้ยวปลายเขี้ยวนี่จะออกแบบเรื่องเรื่องแบบมันหินปูนนะของผมตันจากคนเลยเนี่ยผมไม่เต็ดสักคิดเดียวเลยครับผมเล่งเรื่องจริงถึงกับพอผมมันนะผมก็ย้ายไปอยู่จังหวัดสงขลาถึงเหตุที่มันเกิดนะคือว่าส่วนเดี๋ยวพอผมตัดยางอ่ะถูกยึดนะครับไปตัดยางจ้างจึงจำเป็นต้องไปนะครับก็ไปอยู่สงขลานะครับเพื่อนๆไปอยู่บ้านเกิดนะบ้านเกิดผมมันอยู่สงขลาพอผมสงขลาแม่ผมนครนะครับถึงกับไปอยู่สงขลานะครับผมก็ไปเรียนสงขลาไปเรียนเรียนเพื่อนๆเลยประวัติผมไม่ได้ดีเลยนะครับเรียนเรียนจนว่าพอผมมันส่งลูกเรียนสี่คนนะครับหน้าสงสารแม่ผมกับพอผมมันเหลือกันนะพอผมเลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับลูกสี่คนแกก็เลี้ยงหมดแกก็ส่งให้ลูกเรียนนะแกก็มองมั่งเลยมั่งนะแกก็ตรอมใจนี่นะคนผู้ชายนี่รับภาระที่ลูกที่คนนะครับเพื่อนๆว่ามันเกี่ยวได้กันเดี๋ยวแต่ผมลาวจากนี้ไปเลยผมก็จำเป็นนะครับเพื่อนๆสงสารพอผมออกโรงเรียนนะครับออกปอกเรียนจนจบแล้วผมออกออกผมก็ขึ้นกรุงเทพนะครับไปหางานทำกรุงเทพนะไปเย็บผ้าทีนี้อยู่ซอยอินทามราที่มาห้วยขวางนะครับผมก็ไปเย็บผ้าอยู่โรงแรมปีแหละถึงเกี้ยวหมูเดี๋ยวผมได้มานะยังอยู่บ้านยาอยู่ที่สงขลานะถึงผมก็ลบบานปีนั้นสงกรานต์ผมก็หมกสมัยก่อนผมก็ไม่ธรรมดานะครับผมไอเด็กถ้าปัจจุบันเราก็แย่เด็กปลีด ผมยอมผมยอมเร่มอเม็ดนะครับตอนนั้นยังเด็กอยู่ถึงผมมันบังเอิญสมัยก่อนเขาเล่นในพวกรีวายนะครับผมไปซื้อไอ้รีวายมาตัวเมื่อก่อนนั้นมันตัวห้าร้อยสมัยก่อนนะถึงผมมันไม่เอาตัวห้าร้อยผมซื้อซื้อตัวพันว่านะครับไปซื้อที่เป้งก็เพราะว่าลบมาบ้านยานะครับที่สงขลานี่ก็ผมกินเหล้ากินเรื่อยตาเล่ตาเล่ตามเรื่องนะครับเขา เขาวันนี้อย่างเกงยีนผมเดี๋ยวผมใส่เขาโฉบเขาชวนเล็กกับรถเต็งนะครับเป็นคิดตันสมัยนั้นคิดตันผมเร่งมามาเพื่อนๆสวยนี่มีอยู่กันผมยังจำได้ทุกวันนะครับเขาชวนเล็กเกงยีนผมเอาเลยผมก็ได้คิดตันนั้นมาเก้เพื่อนๆว่าถึงในหมู่บ้านเขาเรียกว่ารถผมมาควายเล็กเพราะยังแต่โครงนี่โชคหน้าไม่ใช่มีเกณฑ์ไม่มีสปริงอะผมผมเที่ยวทีนี้ผมเที่ยวแกล้งผมเคยรถผมเป็นเพื่อนมาได้ผมหยิกเม็ดนี่รถเร่งอะเที่ยวนี่นะครับก็รบดื้อคือเราไม่บันเราไม่โกนเขาจะเรียกว่าดื้อนะบ้านผมแต่บ้านผมก็ดอนดื้อกีกีรีนะครับนินกีดผมดื้อนะครับกินเหล้ากินเรื่อยนะครับเผื่อนรบเม็ดถึงผมตรงทีนี้ผมมาของครั้งอะไรทีนี้ผมนึกได้โอ้เคี้ยวหมูตันอยู่บ้านยาของผมเองนะได้มาจากชุมพรได้มาจากทับเลียผมก็ฝากไปร้านตาป้วมครับร้านตาป้วมมันก็คือร้านแกเลี่ยมปลาตัดผมผมเอาไปใส่กรอบนะครับตาป้วมแกโคซึ่งแกดีกับผมนะแกดีตลอดเลยตาป้วมมันอายุมากเลยกันแกโคแกว่าแกโคตะกิดเนี่ยโคเท่านี้เพื่อนเพื่อนเชื่อมาผมไม่เล่งเต็ดเลยเลื่อยกับเลื่อยเล็กเพื่อนเพื่อนว่าเคี้ยวหมูตันจริงนะเพื่อนเพื่อนเออตรงเลื่อยไว้ใช้เวลานานนะครับไม่ใช่ว่ากรอดกรอดกรอดไม่กี่ทีผมไม่ใช่ว่าเลื่อยนะเพื่อนเพื่อนนะเลื่อยจนว่าดำปีเลยจนว่าเลื่อยอะต้องเปลี่ยนต้องดำเส้นเนาะเคี้ยวหมูตันจริงอะเลื่อยไม่ก่อยข้าวแต่เลื่อยคาดนะแต่ไม่ก่อยข้าวผมไม้ก็ไปโทษนึงมันตันดังเบ้นี่ถึงผมอะไรผมผมมันไปทำพิษตรงนั้นเลยเดี๋ยวผมมีหลายกวางผมไปเบ้งไงตาพวมเนี่ยถึงผมก็เก็บไปใส่กรอบไปได้ผมเก็บผมจะใส่ปลากางเกงตารถของผมจะไม่แขวนโคนะผมเปลกเผือนผมทำถึงพอวานวันนั้นวันเกิดเหตุนะพอผมไปจับกุ้งนะครับถึงผมก็เที่ยวนี่บิดมัดไม่เลยนะครับเพื่อนๆเป็นนุ่นรองเลนแต่ที่โลวิ่งทั้งคืนทั้งวันเลยตรงนั้นโลฮักโลนาฮักมันขึ้นเนินแบบนี้ถึงมันห่อโอ้เอาไม่อยู่ครับโลหน้าผับผับถึงก็เทไปนะครับเพื่อนๆผมเททั้งอาทิตย์เม็ดนะผมไม่เต็ดสักนิดเดียวเลยผมเทไปเลยนะครับถึงสิบโลตามหลังแต่รถผมมันเร็วโรยอกโรยเจ็ดได้นะแต่ผมวิ่งนะเทไปเลยเหมือนนุ่นนะครับผมรู้สึกว่าผมมันน่าจะตายนะผมคิดมันมีอะไรไม่รู้มาดนบันดาลผมไม่บัดลุดไปกับรถนั่นแหละบัดลุดไปเลยถึงก็รถนั้นไปชนต้นม่วงก่อนถึงต้นม่วงชนรถนั่นก็เปื่อนๆเป็นเส้นเล็กนะครับทำได้ไม่ได้เครื่องเตะขาบูฮักโหลกนาลังผับเม็ดนะครับโชคผับโง่ไม่เลยตัวทั้งยนต์ชนต้นม่วงนะต้นม่วงกี่เล็กมันชนเต็มๆอะแต่พวกมันบัดลุดไปเลยมันมีเมื่อได้มาพลักมาพอผมลมพอบัดลุดนั้นนะผมยกขึ้นทีนี้พอรถชนนั่นเลยพอรถจูกับสีนะผมยกขึ้นดูคนมาเต็มมันมาประคองผมมาน้องป่าอย่าเที่ยวเดินไปไหนก่อนเดี๋ยวนั่งเล่ก่อนอาการอย่าเพิ่งไปไหนผมไม่ควังกับเพื่อนตามทายมากันขึ้นรถไปอาหมออนามัยนะครับแต่ผมมันเสื้อนี่เฮกเม็ดเนาะรอยโรคตีบาอย่างเดียวตรงอื่นไม่เฮกเพื่อนๆกินเล่ลมเท่วันนี้เค้นก็ไม่เฮกนะครับตีบานี่เฮกถึงกับเคี้ยวหมูผมกำไปนะผมมานึกได้ผมนี่รถกับเคี้ยวหมูวันเลย ตึงกับทีนี้เพื่อนๆว่าเขี้ยวหมูที่ให้ไปจากผมมาเพื่อนๆผมตั้งหลังตัวถัดนะครับผมก็ถามน้องผมถามโผถามว่าเห็นมังมาเขี้ยวหมูผมไม่เห็นนะครับสู้เองให้เองเลยนะครับเขี้ยวหมูตันนั้นนะ ดีมากๆถึงเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติสิ่งลี้ลับนะครับผมที่ผมเคยเจอมานะครับแต่ไม่ใช่จังหวัดระนองนะครับผมเป็นจังหวัดชุมพรนะครับผมก็อยู่ถั่วแล้วแหละคือพอผมเป็นคนยากจนนะครับแม่ผมเป็นคนยากจนจริงๆเพื่อนๆคือครอบครัวจนมากนะครับนั่นได้ทะเลาะกันถึงเลิกกันพอผมไม่ถุมลูกนะครับแม่ผมก็ไม่ถุมแกกลับมาเอาเดี๋ยวพอผมไม่ให้นะครับพอผมเอาแม่สี่คนแกเลี้ยงมันเลยสุดยอดนะครับผมเอาความสงสารพอนะผมมีหลายวังเล็กสองปีที่แล้วผมไปทำงานก่อสร้างนะพอผมว่าอย่าไปลูกเอ้ยอย่าไปไปนะเพื่อนๆผมก็ทำถั่วได้มาทีที่ห้าพันผมก็ให้พอนะผมไม่เอาก็กินมั่งให้กินเหล้ามั่งสักพันสักได้นะผมก็ให้พอดีเลยวันนั้นพอห้ามผมว่าอย่าไปลูกเอ้ย ผมไปชุมพรในทีนี้ไปเข้าหลูนะครับไปทำบ้านนะบ้านสองชั้นวันนั้นนะครับวันเย็นแล้วนี่นะครับฝนมาการเหลืองานแล้วนี่แต่มีคนนึงก็บอกเออเคนคือว่าเขาใส่ไอ้นี่เชิงชายนะครับชั้นสองพอดีบนหลังคา ความที่เขาเก็บงานนะผมนะผลัดหลังรานเหมือนกันนี่หลังรานลุดพอผมผลัดคนนึงควิดขึ้นหน้าโขลงคนเกณฑ์ควิดขึ้นไปโขลงเลยนะถึงผมมันผลัดนะครับเหมือนกาวเม็ดเอาวัวลงนะครับนี่มีเปล่เลยที่กำลัง วัวชนกับกำแพงเลยคอเนี่ยชนผมนึกได้คำเดียวว่าผมตายเลยในอกหายใจไม่ออกเลยก็เน้นฟ้านี่เป็นสีเหลืองจริงๆเหมือนเพื่อนผมผลัดลงมาเนาะเขาว่าผมมันตายแต่ว่าเห็นเขากับผมได้ยินเสียงนี่เขาว่าอู้โน่โน่โน่ก็ไปคลุบคนอื่นนะคนที่ผลัดคนอื่นนะมันมีอยู่ผลัดอยู่สามคนคนนึงควิดขึ้นนะคนที่ยืนกับผมมันควิดขึ้นไปตาผมมันหมายลุดที่คนหนึ่งผลัดลงมาเขาไปช่วยคนนู้นเขาลืมผมนะแต่มีคนนึงทักนะว่านู่นนู่นแล้วป้าไปไหนแล้วป้าไปไหนแล้วนู่นไม่เห็นนู่นป้าผลัดหลังลานนุ่งได้ตาถึงแก่เดี๋ยวตามานี่มาพบผมนอนผมมีความรู้สึกด้วยนะแต่ในใจผมคิดว่าพ่อเออแม่เออผมก็ทำบุญมา คือว่ามาน้อยนะแต่เกิดผมตายผมไรก็คือ ผมนึกว่าพ่อแม่เสียใจนะ เล่งถึงมันนี่รองมันไป ผมนึกว่า ถ้าเกิดเป็นปลือนะแม่ผมผมไม่รู้นะแต่พอผมมันเสียใจไหนตอมใจไหน ผมนึกพนันนะ ถึงผมมันหายใจไม่ออก นะครับผมมันหายใจไม่ออกอีทิ้นใจนะครับ อีทิ้นใจจริงๆเลยนึกแต่ผมนึกถึงว่าถ้าผมตายนะ พ่อแม่ พอแน่นอนครับตอมใจนี่ ถึง ทีนี้เขาห้ามผมขึ้นรถนะ คนที่ห้ามผมก็ตายเลยตอนนี้คนช่วยผม ก็พาพาผมไปโรงพยาบาลทุ่งตะโกนะครับ พาผมไปโรงพยาบาลทุ่งตะโก ขึ้นรถยนต์นะรถยนต์ตอนเดียว ผมหนังหน้านะครับ ผมมันมีคนอุ้มไปถึงกับมัดปะเนี่ย ดึงผมปะเนี่ย ผมมีสิ้นใจนะครับความรู้สึกผมมันนะอีสิ้นใจ ผมแข็งใจนะครับผมว่าปันปลือต้องต้องรถ ต้องรถเพราะว่าพอผมไม่ได้ ผมคิดไปนั้นนะ ผมน่ะคือคนอยากจนนี่ครับเพื่อนๆเพื่อนใจแล้วต้องทำนะ ถึงก็พอไปโรงพยาบาลนะครับกลับกลายเป็นเพื่อนๆเลย นี่ไม่มีใครรักเราตาพ่อแม่เฒ่าแก่ผมนะไปเล้งนะครับผมเพิ่งมารู้ทีหลังกันไปเล้งกับพยาบาลว่าเออนี่เราทำก่อสร้างอะทำกันเองพี่ไม่มีใครในหัวไหนจ้างเรื่องว่าอีกอย่างผมเจ็บปวดไหม ก็เอ็กซเรย์ครับเพื่อนๆกับผมเอ็กซเรย์ที่ผมไม่จะได้รู้ก็ด้วยความเป็นที่ว่าเรานะผมพลาดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเอาตัวอย่างผมไปคิดไปใช้เลยนะเป็นลูกน้องเพื่อนเพื่อนๆวันที่เราพลาดเขาไม่ช่วยเราแม้แต่นิดเดียวเพื่อนๆช่วยได้ช่วยช่วยทำบุญร่องรอยอันนี้ ถ้าเราตายนะบางคนก็ทำบุญในหมาตะกี้หน้ารอย แต่แต่ก็เล่งว่าก็ช่วยนะหัวที่เท่านั้นแหละถ้าเราพิการขึ้นมาเพื่อนๆก็ไม่ช่วยเราได้หรอก ผมจำตั้งแต่วันนั้นเลยเพื่อนๆผมคลองเพื่อนๆเจ้าบ้านนะมากู้นะกู้กูรับหมอว่ามึงนะถ้าลูกบ่าวนี่เป็นไรนะกูเอาเรื่องมึงเจ้าบ้านมากู้ไปนั่นนะเจ้าบ้านว่าให้ลูกบ่าวนี่นอนเดี๋ยวมึงให้เขาวันหน้ารวยให้ทุกวันเลยให้ลูกบ่าวนี่ไม่ต้องทำเลยเป็นเดือนมึงต้องชดเชยเขา ผมตั้งแต่นั้นนะผมจำเลยผมจำเลย ถึงก็ว่าให้ผมลบมาอยู่บ้านรอบร่องก็พาเอ็กซเรย์เช้าทุกวันนี้ก็ไม่เอ็กซเรย์ให้ผมนะครับ แต่ผมมันมีอาการนะครับเพื่อนๆไอออกเลือดจริงๆนี่ผมเล่นเรื่องจริงผมไอออกเลือดนะครับเป็นริมเป็นริมนะมั้งงั้นทุ่มน้ำลายเป็นเลือดนะเลือดเดี๋ยวผมกินยามันขับออกมาเนี่ยนี่เล่งไปมากเลยขอโทษด้วยนะครับก็โอเคเนี่ยผมปลัดลางรานนะเพื่อนๆว่าผมไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวผมยังยังหนังอยู่พ่อแม่ดีว่าเพื่อนนะครับนับตื้อเลยพ่อแม่นะไม่ต้องไปเอาพระองค์ทิพลงทิพลานมาเว้น พ่อแม่แน่นอนยิงไม่ก้าวตามที่ว่า พระกว้างได้จะพอที่เราเว้นตรงนี้ ที่คออย่างเดียวนี่ถ้าเขายิงมาตรงที่พระเราเว้นนะคือยิงไม่ก้าวแต่พ่อแม่เรากว้างได้ทั้งตัวนะลองเฮ้ตาถ้าเขายืนจีว่าลูกไปนี่เขายิงลูกไปนี่ถ้าพ่อแม่ไม่วิ่งออกมารับอ่าไม่นาไม่ทักทิศนาตาพ่อแม่เลยผมนึกถึงพ่อแม่ตลอดเลยผมไปไหนผมนึกถึงตลอด ครับผมพูดไปมากเลยเรื่องของผมมากเกินนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าว่าเพื่อนๆดุดใจดุดเรื่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆกะวันนี้ผมก็ลาเอาเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ตัวลาก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปพบกับผมไม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไป คัดนางนอนนางหรือว่าทำอะไรแต่ผมไปในป่านะครับก็รอติดตามชมกันเลยนะครับก็นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี้ปิดคลิปนะครับทั้งต้อง อันนี้ผมเลี้ยงม้าไว้นะครับว่า เป็นเพื่อนกันต่อนู่นได้ก้าวไปในป่านะครับเป็นม้าพันธุ์นะครับตัวนี้ทั้งต้องมานี่ เร็วนะหูจองนะครับ มันโรนนะครับนี่ม้าลูกม้าสามเดือนนะครับเพื่อนๆสามเดือน ก็โอเคครับขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ